ครับผมก็สวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับ ที่มีใจรักในการตกปลา ก็ วันนี้เปลี่ยนใหม่ครับ เมื่อวานทุกทีนี่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ วันนี้มาอยู่อีกหัวอ่างนะครับผม อันนี้เบ็ดสองตะขอนะครับ ตกชิงหลิวเหมือนเดิม ยังไม่ได้ระดับน้ำเลย ก็จะใส่ลำนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าน้ำลึกตื้นขนาดไหนนะครับ เมื่อกี้ก็โยน ตะกร้อตะข่ายไปแล้วนะครับสองลัง เดี๋ยวต้องปรับขึ้นอีกนะครับ ยังไงเดี๋ยวเอาใจช่วยตะปองกันด้วยนะครับ มาตกชิงหลิววันนี้ ย้ายใหม่จะมีผลงานเป็นยังไง ไปครับเดี๋ยวไปรอรับชมผลงานด้วยกัน อีกอันนึงก็จะใส่เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ เอาไส้เดือนมาสองสามตัว ใส่กระเบ็ดตะขอใหญ่นะครับ ยังไม่ได้หาทำเลนั่งเลย อันนี้เฮ้ยตอกแล้วตอกแล้วเฮ้ยมีตัวเข้าครับผม ทุนมีอาการแล้วนะครับ ว่าจะเกี่ยวเหยื่อไส้เดือนลง ปลากินเบ็ดซะงั้น ตอกทีเดียวหายเลยนะครับ เดี๋ยวลง เหยื่อไส้เดือนครับอันนี้ ที่ไหมทำเลไหม จะมีผลงานเป็นยังไงนะครับ คอยลุ้นตาคอยช่วยเชียร์ช่วยชมกันนะครับผม ก็จะได้นั่งกัน5 โมงกว่า ย้ายกลับมาที่เดิมนี้ครับ ที่เคยตกทุกวัน ตรงโน้นปลาโอ้โหซ้ายเขาเอาขวาเขาเอานะครับ ลงไปส่องเขานิ่งหมดเลย ขึ้นก่อน <laughs> ใส่เยอะไหม โอ้พาไปติดต่อ ตกคันเดียวนะครับ ถือเอาหยอดไปมีอาการเลยนะครับผมนั่นตอกแล้วครับ ตอกแล้วครับ ปลาเข้าไวก็ต้องนอนนะครับ เดี๋ยวตะกร้อตะไคร้ได้เราไปดูที่ล่างแล้วกันโดนแล้วครับมาแล้วแต้มแรกนี่ โอ้โห ที่เคยได้ไม่มานั่ง ไงโอ้ใส่สวยครับ เก็บครับผม เต็มปากเต็มปาก โดนอีกครับ มาอีกหนึ่งแต้มโอ้โหต่อเนื่องเลยครับ ลงนี้มานั่งตั้งนานแล้วไม่น่าย้ายที่เลย จะหมดเวลาสเปล่า ลงครับ ลงไปเอาเลยนะครับผม ลงไปเอาเลย ลงไปเอาเลย เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับผม โอ้ยหย่อนลงไป เอาอีกแล้วครับผม มีเข้ามาตอมอีกแล้วครับ ตอมแล้วครับ โดนครับ ตัวนี้โดน โดนครับมาอีกแล้วครับ โอ้โหสวยครับตัวนี้สวยครับผม นี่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 โอ้โห ลงปุ๊บวัดปั๊บเต็มปากเลย ครับ ลงครับผม ถุงใส่ปลาก็ไม่ได้เอามานะ เอามาหาเก็บถุงยางแถวนี้ เอา เฮ้ย เฮ้ย เอาอีกแล้ว ลงไปปุ๊บเอาเลยนะครับ โดนครับ นี่ <laughs> โอ้ย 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 ไม่ได้ติดปาก <laughs> เข้าข้าง เข้าข้าง โอ้โห ข้างแก้ม อ๋อ <laughs> นี่ ติดคีบข้างนี่ <laughs> โอ้ ยังขยับ โดนครับ โอ้โห โอ้ย หลุด พาไปติดต่อ <laughs> ออกขาหน่อย โอ้โห ลงปุ๊บเอาปั๊บ ไม่ทันเลย <laughs> ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย โอ้โห ดึงไวแท้ หย่อนลงไป นี่ กี่หย่อนลงปุ๊บ พาฟวดเลยนะครับ เอาอีกแล้ว เอาแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวลงไปอีกครับผม นั่น หย่อนปุ๊บปลาก็เข้าเลยนะครับผม แต่วัดวืดนี่สองหนแล้วนะ เอาไง โอ้โห ครั้งที่สามแล้วครับ ไม่รู้คืออะไร ทำไมกินแปลกๆนะ แต่เบ็ดข้อเดียวเป็นเบ็ดข้อใหญ่ก็เบอร์ใหญ่เมื่อกี้น้อยนะครับ กินสมกึกสมกักอีก <laughs> หาจมไปข้อเดียว โดนครับ นี่ แหม ปลานิลนี่เอง ว่ากินเบ็ดกวนอยู่นั่นแหละ เข้าเต็มเต็มปาก โอ้ โอ้โห หลุด ลงไป มีอาการอีกแล้วครับ ทุ่นเดินแล้ว โดนครับ ตัวนี้ โอ้โห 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 สวยครับ มาแล้วอีกหนึ่งตัว แจ๋ว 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 ค่ำปุ๊บเริ่มมีแมลงมาเลิงอะไรที่ว่าไม่รู้ ปลานิลมันจะกินกินอมๆดึงๆนะครับ แต่ถ้าเป็นปลาตะเพียนนี่มันจะพาไปเลยนะครับผม เข้าไวมากปลาตะเพียน มีเข้าอีกแล้วครับ ถ้าจะเป็นปลานิลเนี่ย กินยุกยิกยุกยิกเหมือนเดิม กินลักษณะเดิม ถ้าปลานิลก็จะนานน้อยนะครับผม ละเมียดละไมนะครับค่อยๆดูดพ่นพ่นดูดนะครับ พูดเหมือนเป็นปลา <laughs> เงียบกริบไปเลย เดี๋ยวสิ้นเดือนก็ไม่มีปลามาตอดเลยนะครับ ตึกไปทีเดียวหายเลย ไปเดี๋ยวเก็บไปดู ตะกอตะข่ายกันครับ โอ้ตอนเย็น ปลาก็ขึ้นน้ำดีนะครับนู่นนะ พุดปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มตรงนั้นเป็นน้ำตื้นๆนะครับ เป็น สันดอน มัน มีขัดห่วงแต่ตอนหน้าแล้งนี่มัน เดินข้ามได้นะครับตรงนั้นนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ตะกร้อตะข่ายเราครับ โอ้โห อลังการงานต่อ ขัดแน่ๆ ต่อยังเยอะ โอ้ หลุดต่อนอนติดต่อนี้ โอ้มีปลาติดมาด้วย ต่อก็เยอะปลาก็มี ฮ่า จะเป็นปลา สร้อย หนึ่งตัวครับ อันนี้ทำไมเบาๆ ใช่ อันนี้ติดตอเต็มๆ เออติดปู <laughs> อันนี้ติดปู โอ้โห ปูติดขาย เวรกรรม โอ้โห ดูครับ ทั้งตอทั้งปูเลยครับตรงนี้ นี่ก็ได้ปลาสร้อยมาตัวนึง ปลาสร้อยกับปู ตัวละอัน อันละอย่าง โอ้ ไปครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันบ้าน นี่นะครับผม ผลงานที่ได้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เป็นปลาตะเพียนนะครับ แล้วก็ปลานิลสองตัวนะครับผม แล้วก็มันมาเยอะเลยครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็มีเวลาก็จะขึ้นไปนั่งตกให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับดูกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวล่ำลานะครับผม สวัสดีครับ แจ๋วครับผม ถ้าไม่ย้ายที่นี่อดกินแน่ๆ